Hello Good morning โอ้เลี่ยมตา เขาบอกว่าเลี่ยมตา Good morning Hello Good morning Good morning เช็ดปากออกหน่อย อุ้ยนมติดปาก เออ Good morning นมหมดหรือยังอู้ เอาเอากิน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  เอา เอามันหมดแล้วเอาหมดแล้วก็หมด ตื่นสวยพี่น้องมื้อนี้ฝนเอ่อ เมื่อคืนนี่ฝนตก ตกแห้งครับผม แปลว่า แปะ โอ้มีแดดอยู่มีแดดอยู่ เดี๋ยวสิได้ตากเนื้อ เออ มีแดดอยู่ แปลว่าสิยัดไส้กรอกหรือเปล่า เพราะว่าไส้กรอกนี่เอ่อทรงสามสิบกว่าข้อครับผม Hello น้องหนูเน่เน่ บิดขี้เกียจพอหรือยังน้องหนูเน่เน่ น้องหนูเน่เน่ ทุจ้าหรือยังลูก ทุจ้าป้าป้านะนะอาอาหรือยัง เน่เน่ เน่เน่ทุจ้าหรือยัง หืม หืมป้าป้านะนะอาอาจะได้เอ็นดูดูไง ทุจ้าก่อนทำความเคารพผู้ใหญ่ก่อนลูก นี่นี่ทุจ้าก่อนเร็ว เชียร์ไฮ อย่าไปเกาขา Good morning ก่อน Good morning Hello Good morning Good morning Hello อะไรวะ <laughs> อืมเป็นหยังล่ะพี่น้อง บัดนี้ เป็นหยังล่ะบัดนี้ หึ นอนบ่ทันชื่นบ่เอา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  นอนบ่ทันชื่นบ่หนู นอนลงอีกขั้นขาบ่อยู่นี่ ไอ้พ่อเกาให้ อือ กินไปใส่ ฮะ ไปลูกไป หนู พี่นี่ ลูกไป ไปหาแม่ปะ ไป เฮ็ดหยังอีก นอนเพิ่งตื่นนะครับขอโทษขออภัยนำ น้ำนม โอ้ยน้ำนมนี่นี่ จุกน้ำนมเฮีย
แม่
จ๋าจ๋าจ๋า
พ่อ แม่
อืม
ส้มเขียว
ไม่ใช่ชมพูจ้าไม่ใช่ส้มเขียว
ส้ม
ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นน่ะส้มถูกต้องค่ะส้ม
ส้ม
ส้มถูกต้องค่ะ
ส้ม
เขียวค่ะ
เขียว
ค่ะ อ้าวหยิบออกมาค่ะเดี๋ยวพ่อบอก ม่วงค่ะ
ม่วง
ม่วงถูกต้องค่ะเก่งมากลูก เหลืองค่ะ
เหลือง
ถูกต้องค่ะ
เอ๊ะ
อุ้ย
เอ๊ะ
อุ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
อี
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 อีเอ้ย
อี อืม
เจ้า อี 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 เด ไป แล้วเก้าเก้า
เล่นจะอันนี้แหละพี่น้อง เล่นไปตามภาษาเพิ่นนั่นล่ะ จะซื้ออันใหม่มาให้อยู่ อันเป็นสีๆแหมเพราะว่าเพิ่นสิจำสีแล้ว
เก้าเก้า
อะไรลูกหวยออกอะไรวันนี้ <coughs> พี่เน่หวยออกเลขอะไรมั่ง พี่เน่ เน่ พี่เน่ เดี๋ยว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 
เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 บอกเพิ่นกดอันนี้ให้ อาจสิงมง่ายแน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเอา โทรศัพท์นี่นี่บ่มีเครื่องคิดเลขบ่นี่ โทรศัพท์ช่องของน้องนี่นี่เด้นี่
มาม่า
จ้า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 เดี๋ยวพ่อกดกดนี่แป๊บนึง
กกะ กุกะกะ
อ๋อโทรศัพท์อีหยังคือเป็นจั่งซี้ ไหนล่ะ เอานี่โทรศัพท์อีหลาเล่นจั่งใดเนี่ย ปฏิทิน เอา มันมีเครื่องคิดเลขเฉยวะเครื่องนี่ แฮปปี้ โทรศัพท์บ่มีเครื่องคิดเลขบ่นี่ โอ้ตาย โทรศัพท์บ่มีเครื่องคิดเลขพี่น้อง ว่าสิให้บอกเพิ่นกด หวยออกอีหยังแหม นี่หยัง แฮปปี้
ตุ๊ด
ตดอีหลาตดบ่ โอ้ตด
อึด
อึ อึดบ่อึดไปอึดปะ ไปอึด ปะ
เจ้าฟ้า
เขียวฟ้า
โอ้
เอ้ย
ที่
โอ้คือใส่มือใส่กำไลบ่ลูก โอ้โหใส่กำไล ใส่กำไลมือ จุ๊บ เว้ยเว้ยเว้ย ยิ้มฟันหลอเลย ยิ้มฟันหลอเลย
ซับ
เฉานี่แหละเฉา
เอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวเหรอ
ย
เฮ้ยกลัว เสาไอ้สัน
ฮะ
หอมอะไร ไปหาหมามีปะ
มดจัด
มดกัด กดกด มันอยู่ข้างล่าง หูจักมองกดความดิ เห็นนะ
วัน
หูจักความพี่น้อง กลัว กลัว เอ้ย ยามคืนก็ลงมาหาตาหน่อย พ่อพ่อ อยากมานอนนำแม่กับมาเอิ้นเอา พ่อพ่อเนี่ย พาพ่อว่าขึ้นไปเล่นน้ำ ปิดไฟแล้วก็ เมื่อคืนนอนจะ บ่ถึงสองทุ่มพี่น้องเพราะว่าฝนมันตก อะไร ป้าป้า อะไรนะหอมแก้มก่อนพ่อหอมแก้มก่อนอืม ป้า เอาขวดนม เอาขวดเอาขวดนม เอาขวดนมป่ะ ออกไปหามามิ เห็นบ่เปิดหน้าต่างออกก็เห็นทุ่งนา เปิดหน้าต่าง ให้แสงมันเข้า อืม ปะ เก็บแพมเพิร์สนี่นี่ไปทิ้ง เอาเน่ๆเอาขวดนมไป ไปเอาขวดนมลูกพี่เน่ไปเอาขวดนม เอาขวดนมไปด้วย เอาขวดนมไปล้างด้วย ไป มัมมัมน่ะ ไปเอาขวดนมไปล้างด้วยของตัวเองเอา ไปถ้างั้น ไปก่อนพี่น้องไป เอาเดินเปิดประตูเปิดได้ไหม อันนี้เพิ่นมักล็อก บ่ให้ล็อกแล้วเอาหยังมามัดไปแล้วอันนี้ก็ <laughs> ถอนออก ถอนอันนึงออก เดี๋ยวถ้าเพิ่นอยู่ในห้องผู้เดียวเพิ่นล็อกไง นี่ก็ถอนออก <laughs> เพิ่นก็ล็อกบ่ได้ ยามเพิ่นล็อกเขาก็ผลักออกนิดเดียวมันก็ออก ไป เดี๋ยวพ่อปิดแอร์ยังไป มามี ไป มามี เรียก
สอง
เสา
สอง
เสา
สอง สอง
เสา
อะไรวะ
ลง อุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวสิโขก อืม
คิดฮอดแม่จ๋าบ่ ฮะ
บ่ว่าซั่น
แล้วมื้อคืนห่มผ้าให้เป็นหยัง เจ็บใส่ แล้วมื้อคืนห่มผ้าให้เป็นหยังคือถีบออกฮะ
เจ็บ
เป็นหยังคือถีบออก
อื
หืม
เนี่ยเฮ็ดไส้กรอกอยู่บ่
เฮ็ดอยู่
แดดอยู่ดอก ขึ้นเรื่องหลังคาเลยเดี๋ยวให้มันจักหน่อยก่อน นึ่งข้าวพี่น้อง
แม่ขาหมูตัวบักใหญ่
อยู่ไส
นี่
เออขาโลด อืมเข้าตาหน่อยหว่านปุ๋ยไปเลยเด้อพี่น้อง จ้าเมื่อคืนก็ตกหนักอยู่ ตกพอให้ข้าวซุ่มอืม
เปเปเป เป
จังบ่ได้สูบน้ำ
นี่แม่
ตาหน่อยหว่านข้าวโอ้ยหว่านปุ๋ยไปแล้ว เดี๋ยวให้มีน้ำอีกจักหน่อยก่อน ตาหน่อยก็สิหว่านอีกครับผม อู้ควนห่มๆอยู่พี่น้อง นึ่งข้าว ไปตาหน่อยไปก่อนครับผมเดี๋ยวยังมากินข้าวนำกันมื้อนี้คิดอยากตำบักถั่ว เดี๋ยวตำบักถั่ว ปิ้งไก่แซ่บๆครับผม ต้นแคตาหน่อยปลูกข้าเดียวใหญ่แล้ว เดี๋ยวก็เป็นฮ่มครับผม ไปก่อนครับสวัสดีครับ